ค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้ว จริงๆเราก็เป็นวันเดียวกันแต่ว่าเราน่าจะอัพคนละวันเนาะ <laughs> อารมณ์มันก็อาจจะมีความแบบหมั่นไส้ต่อเนื่องกับนางโยโย่ <laughs> คือใจร้ายมาก แบบอ้าฉันอยากจะฆ่าเธอ ก็ part ที่แล้วเนาะเผื่อใครไม่เข้าใจ เรารู้สึกว่าเหมือนนางเอกโดนทรยศนู่นนี่นั่นอะแล้วแบบทุกอย่างก็นางก็โดนผลักลงน้ำแล้วก็ตาย แล้วก็ทุกอย่างก็มา restart ใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่เราไม่รู้ว่า restart เนี่ยมันจะ re ตั้งแต่ถึงเมื่อไหร่นะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วอะเราก็ให้เห็นนะว่าไม่รู้ว่ามันไปลึกขนาดไหน แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นช่วงก่อนที่จะเจอกับพระเอก ไม่อยากเรียกพระเอกอะ <laughs> คน cheating ไม่สมควรเป็นพระเอกอะ เอ่อ น่าจะเป็นก่อนที่เราจะเจอเจเรมี่แล้วกัน เนาะ งั้นก็เริ่มกันเลยค่ะ ไม่รู้ต้องเข้าไปเราต้องโหลดอีกปะเนี่ย ถ้าเข้าไปเราต้องโหลดอีกก็ห้าเลย นะมีชุดด้วย ชุดอีก แต่ตรงๆนะหนุ่มๆอ่ะแม่งหล่อมากอ่ะ <laughs> คือตอนที่ดูตอนแรกอ่ะคิดว่าเป็นแบบเป็นแนวแบบเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ต้องเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะก่อนหน้านี้เขาเข้าเนื้อเรื่องที่ไหนนะอันนี้ปะ stage อุ้ยเรามีต้องห้า section ไม่ไม่ได้มีแค่ห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอแป๊บนึงอ๋อมีหก section start แล้วตะกี้เห็นไหมข้างๆมีเขียนอะไรสักอย่างตกใจ ตื่นขึ้นมา รอบๆแล้วแบบ เหมือนเอาเอาเป็นว่าตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบตกใจอะเนาะแล้วก็แบบสูดอากาศเข้าไปเต็มปอด เดี๋ยวเดี๋ยวสิฉันตกลงไปในน้ำไม่ใช่เหรอ ทำไมห้องนี้มันดูคุ้นๆจังนะ อ่าย้อนกลับไปเมื่อ อ๋อก็แปลว่าย้อนเวลาจริงๆแต่ว่าคือในนี้เขาไม่ได้บอกเราชัดเจนนะว่าย้อนไปกี่ปีแต่เขาบอกว่าในระยะเวลาที่นานระดับหนึ่งเพราะว่าอันนี้เนี่ย เราไม่มั่นใจว่ามันถ้าเราเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นห้องเก่าไม่ก็แบบเป็นห้องเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่ายังไม่ได้รีโนเวทประมาณนั้นอะ โอ้ตื่นแล้วเหรอพี่ ประตูเปิดขึ้น อ๋อได้เจอกับ assistant เอ่อผู้ช่วย เด็กกว่าเราต้องเจ็ดปี my gosh แต่หล่อ <laughs> หล่อกรุบ โอเคเห็นคนนี้เด็กลงก็แปลว่ากลับมาที่อดีตเอ้ยเราชักไม่มั่นใจว่าเราย้อนกลับมาเจ็ดปีหรือว่าเขาเด็กกว่าเราเจ็ดปีกันแน่ โอ้หลับนานมากเออ อ๋อถ้าไม่ตื่นจะเรียก ambulance ด้วย ต้องถามเวลาอะไรอยากรู้ เอ๊ะ อ๋อเข้าใจละ คืออันนี้เนี่ยเหมือนเราย้อนเวลา แต่ว่าเราเจอทั้งเจเรมี่ทั้งโยโย่แล้วก็คนอื่นๆเรียบร้อยแล้ว ใช่ไหมไม่มั่นใจ แต่นี่เขาถามแล้วว่านี่มันกี่โมง address เหรอ น่าจะ address นะ ชื่ออ่านยากมากเลย เที่ยง โอ้โห คุณนายตื่นสายจัดๆให้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาอะไรกิน อ๋อ มี มีไปเขาเรียกอะไรไปคุยกับ Stardom ตอนบ่ายสาม สิบห้านาฬิกาเที่ยงนี้ หลังจากนั้น เหมือนติดต่องานซะส่วนใหญ่นะ เออ เป็นคนเป็นการเป็นงานเหมือนกัน อ๋อ ก็คือเซ็นสัญญากับ Stardom อ๋อ เข้าใจละ คืออันนี้นางย้อนมาก่อนช่วงที่จะเซ็นสัญญา คือให้เดาคือ อันนี้คือกำลังเดาเนื้อเรื่องล่วงหน้าอยู่นะว่า เป็นไปได้ว่าพอนางเซ็นสัญ โอ้ย ฟ้าใสออกมาทำไมตอนนี้ คือพอนางเซ็นสัญญากับ Stardom อะ นางน่าจะได้แบบเจอกับโยโย่เยอะขึ้น เจอกับเจเรมี่เยอะขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่โยโย่กับเจเรมี่เริ่มที่จะ cheating ใส่กับนางเอกของเรา ขอเรียกนางเอกแล้วกันเนาะ เพราะว่าจะเรียกเป็นตัวเราเลยมันก็ประหลาดอยู่ อ่า นี่ไง เพราะว่าหุ้นส่วนบริษัทบริษัทก็ยังเป็นของเรา ยังไม่ได้เป็นของโยโย่ แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นช่วงที่พ่อเพิ่งตายเนาะ อ๋อ แล้วนี่เราก็จะไปพบกับลุคนะคะ อ่ะ ตายละ คือจำ จำได้ก็โดนถามว่าโอเคไหมอีก <laughs> หมดเลย อ่ะ ฉันสบายดี เดี๋ยวไปรอข้างล่างนะ โอเค ก็คือสรุปเลยละกันว่าเรากำลังจะไปเซ็นสัญญาเนาะ ไปแล้ว อ่ะ นี่ไงกำลังพยายามปฏิปต่อเรื่องราวอ๋อ ทุกคนมันเกี่ยวกันหมดเลยนี่นะ ทั้งลุค ทั้งเจเรมี่ ทั้งอะไร คือลุคเนี่ย ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดเขาน่าจะเป็นเหมือน เป็นหัวหน้าของพวกเจเรมี่โยโย่อีกที ส่วนเจเรมี่กับโยโย่เนี่ยเขาเป็น เอ่อ ศิลปินในค่าย Stardom แล้วเราก็กำลังจะเซ็นสัญญาเข้าค่าย <coughs> ไอ้เว้ย เข้าค่าย Stardom ด้วย แล้วก็กำลังจะได้หุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่ายด้วย โอ้อ่ะ อันนี้ย้อนอดีต ย้อนอดีตเราขอข้ามข้ามข้ามนะ อ่ะ นี่ไง บอกก็เริ่มละ เนี่ย ฉันนี่โง่จริงที่เชื่อเจเรมี่นู่นนี่นั่น อ่ากำลังคิดแผน แก้แค้นละ อ่านี่ไงเขาเขาค่อยๆไล่เรื่องราวขึ้นมา แล้วเขาบอกเขาจะไม่เซ็นสัญญากับ Stardom อ่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาเตือนแล้วนู่นนี่นั่น แล้วก็คิดแผน <coughs> คิดแผนที่จะเอาคืนเจเรมี่ โอ้ยทำไมวันนี้คอเป็นอะไรเนี่ย <coughs> ได้ทัก ticket มา มาสุ่มชุดละกาชาปอง กาชาเกลือ เฮ้ยชุดสวย ชุดสวย ชุดสวยอยู่ เปลี่ยนชุดได้ด้วย ก็คือบังคับให้เราเล่น stage ใหม่เลย งั้นก็ อี พี นี้ก็รอแค่นี้ เอ่อ เราน่าจะรวมแบบสักประมาณ สองสาม อี พี เข้าด้วยกัน แต่ว่า แต่ว่า อี พี แรกก็คือปล่อย ปล่อยทิ้งเลยนะ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าแบบ ได้ยินว่าแบบเป็นสองขีดสองอะไรอย่างงี้ ก็คือจริงๆมันอยู่ในไอ้นี่เดียวกันแหละ เพียงแต่ว่า เราอัดต่อนะคะทุกคน <laughs> อย่าตกใจเนาะ งั้นก็ อ่ะ อันนี้ก็ปล่อยเป็นแค่นี้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยววิดีโอน่าจะอัดเป็นแบบยาวๆ น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้านาที เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้ก็ไม่มีสมาธิเหมือนกัน <laughs> คอเป็นอะไรไม่รู้อะคันมากเลยอะ แต่ว่าโอเคเข้าใจละ คืออันนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสอง part เนาะ ก็คือ เป็น part แต่งตัวกับ part ของ โห ชุดเวอร์ไปปะ คือเป็น part แต่งตัวกับ part ของ story ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับหลายๆเกมที่จะชอบเอาสองอย่างนี้เข้าด้วยกันเนาะ อ๋อ มันบังคับให้เราเล่นต่อเลยเว้ย งั้นก็ อ่ะ ใช่ บังคับให้เราเล่นต่อแล้วแหละ งั้นก็แค่นี้ละกัน เห็นว่าทรัพยากรจริงๆค่อนข้างเยอะอยู่นะ ที่เขาให้มาให้เราเนี่ยหลักหมื่นล้วนๆเลย แต่ว่าไม่รู้สิ หลังจากนี้อาจจะมีถดถอยลงไปอีก ก็แค่นี้ละกันค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าเนาะ รอบหน้าจะพยายามอัดแบบต่อๆกันให้เยอะขึ้นนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ